สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับ จะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็นนิสสันมาชนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมดอกใหม่ให้นะครับ เป็นสไตล์ในเรื่องของ modern พับเก็บได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้าเราต้องมีการ test ระบบส่งมอบให้ทุกครั้งนะครับ เพื่อความสบายใจและว่าใช้งานได้จริงนะครับ เราจะทดสอบในเรื่องของรีโมทก่อนนะครับอ่าล็อกนะครับ unlock อันนี้ original ใช้ได้นะครับ ผ่านไปดึงปิดอ่ะให้คุณแม่เก็บไว้อ่ะคุณลูกก็ได้อ่ะตัวที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ล็อกนะครับ unlock โอเค เรียบร้อย เราจะ test ในเรื่องของสตาร์ทก่อนส่งมอบนะครับ ว่ากุญแจไขคอได้หรือเปล่าด้วยนะครับ โอเคมา เสียบบิดตาติดเรียบร้อยนะครับ สังเกตเรือนไมล์นะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของกุญแจนิสสันมาชนะครับ เป็นแบบนี้เลยสวยงามนะครับพับเก็บได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ว่าจะหายจะเพิ่มจะลืมก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่อ่ะส่งมอบให้ลูกค้าเลย ขอบคุณครับ <laughs>